เอาเอาเอา หาเสียจงเสียใจหยังเดี๋ยวนี้นะ ภาษาผู้หญิงผู้เดียวเนี่ย หน้าตาหล่อๆจังมึงอะนะ หาย่ำไหนก็ได้ผู้สาวหั่นนะ มาเสียใจดามอีเดียวเนี่ย เออ กูว่ามึงคบกับเทยดีกว่าวะ กูบอกเลยว่ากระเทยนี่ ดีโคตรดีให้เงินใส่แถมบ่นอกใจอีกมึงว่าบ่เพชร
แม่นเพื่อน กูก็คบกับเธอคือกัน แต่ว่ากูไม่ได้คบจริงจังเด้ กูรอใส่เงินมันซื้อ
ไปตัวใส่เงินเขาเอาเงินเขา มันบ่บาปบ่เพื่อน
โอ้ย มึงจะไปย่านบาปเฮ็ดหยัง มึงไปล่อใส่เงินเขา มึงก็บ่ได้ใส่เงินเขาฟรีๆแหม มึงก็เอาโตของมึงสังขารของมึงไปให้เขาจับเขาบาย นิดๆหน่อยๆ แค่นี้กระเทยมันก็หลงละเมิดเอ้ยหลงละเมอ มึงอยากได้หยังมันก็ซื้อของมาประเคนมึงแล้ว
เอาสั่นติ
ๆลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
เฮ้ย หันดิ มาแล้วมาแล้ว ว้าวปุ๊บกับมาปั๊บเลยพวกกระเทยนี่ เอาสิเอาสิ มึงลองใส่หน้าตาของมึงให้มันเป็นประโยชน์ เราสิเบิดแล้ว รอกินเหล้ามันเร็ว เออ ไปเดี๋ยวกูจัดให้ เฮลเฮล ผู้สาว ไปใส่น้อครับ
เอียน ผู้บ่าวมันจะพูดรอ เอ่อว่าสิไปร้านค้าในบ้านนี่แหละจ้าผู้บ่าว
โอ้บ่ครับ อัน พอสิมีเวลาจักหน่อยบ่เนาะครับ มากินเหล้าน้ำกันก่อนบ่ กินสามคนเหงาเหงา คันได้ผู้สาวมานั่งกินน้ำ คือสิม่วนนะครับงามปานนี้ขาวปานนี้ปานหยวกกล้วย
ผู้บ่าวก็จะมีปากหวานเนาะ ไปกินก็ได้จ้าเดี๋ยวไปนั่งกินน้ำเออไปไปนั่งกินน้ำเจ้าข้าวนึง
อุ๊ย บ่ต้องไปนั่งนำเขาเจ้าดอก ฟ้าวไปธุระเราดีกว่า
เอ้ยข้าวเดียวหนึ่งบ่โดนดอกป่ะป่ะป่ะ มา มา
ครับผม
อ่าบ่าว
ครับ
เอื้อยชื่อหยังเนาะครับ
ชื่อแอนจ้า
อันพี่แอนนี่มีแฟนหรือไปเนาะครับ
อุ๊ย ไผล่ะสิมามัก กะเทยผู้ฮ้ายจั่งเอื้อยไผสิมาเอา
เฮ้ยก็บ่แน่ดอก สมัยนี้เขาเบิ่งกันที่ใจ ผมก็ยังอกหักมาพอดีเลย กำลังหาคนดามใจอยู่
เอาเอา ประกาศ เราก็เบิดพอดีว่ะ โอ้ อุตส่าห์เอื้อนเพื่อนมานั่งกินน้ำ เรากระเบิด
เฮ็ดจั่งใดล่ะเรา
โอ้ มึงมีเงินบ่
โอ้ยกูบ่มีจักบาทแล้ว
ประกาศ มึงเดี๋ย
เบิดทุกบาททุกสตางค์แล้วเพื่อน
โอ้ยคิดจังไดเนาะบัดนี้เนาะ
เฮ็ดจั่งใดดีเรา
แอน เธอก็เลี้ยงเหล้าน้องเขาแน่ตั้งสองขวด คนหนักแข่งเธอบ่ล่วงดอกซะมีน่ะ
พี่แอนครับ คันบ่มีก็บ่เป็นหยังดอกครับ ผมเข้าใจพี่อยู่
ก็ได้ เอื้อยมีอยู่ เดี๋ยวเอื้อยเลี้ยง
เป็นสี่นะแม่ ไปสั่นเฮาไปซื้อ ผู้บ่าวถ่ายเนี่ยกันนะจ้าข้าวหนึงไปซื้อเหล้าก่อน
โอเคครับ
เดี๋ยวมาจ้าจ้า
เฝ้ามาเด้อเด้อ ขอบคุณครับ
อีจ๋า กูแฮ่งบ่มีเงินอยู่เดะ มึงคือไปรับปากว่าสิเลี้ยงเขาเจ้า
โอ้ย กูหูว่ามึงมีเงินอยู่น่ะ มึงไปสังเกตน้องเขานั่นติ ทรงเขาน่ะ หลงมักมึงอยู่ดีกว่านะ
หือมึงก็ว่าไปหลาย
ก็แม่นตัวเนาะ มึงมาสังเกตติสายตาน้องเขาแล้วเดี๋ยวเบิ่งมึงน่ะ ว่าน้องเขาน่ะมีใจให้มึงอยู่เด้
มึงว่าจั่งซั้นติ
แม่นแล้วเนาะ มึงเสือกูโลด ลงทุนเครือนี่นะ คุ้มค่าแน่นอน รอป่านนั่นน่ะเดี๋ยวอมจักเทื่อสองเทื่อน่ะก็คุ้มแล้ว
หุ้ยมึงก็บอกไปทัวร์เนาะ ไปไหมไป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 
โอ้ย ไอ้แอนมันไปซื้อยาให้นี่มันไปหอดใสเนาะ แม่เฮ็ดเวียกถ่าก็จนปวดหลังปวดเอวเลยล่ะ มันไปซื้อหอดสาย เอามาแล้วติลูก ได้บ่ละยาที่แม่ให้ไปซื้อ ยามังกรดำที่แม่ให้ไปซื้อน่ะได้บ่ได้ก็เอามาให้แม่กินมาแม่ปวดหลังเลยเนี่ย
ข่อยลืมแม่แม่
เอาลืมจังไดแม่คือเอาเงินให้ก็คือยังเอาเงินนำแม่แล้วก็ฟ้าวไปนึกว่าสิฟ้าวไปซื้อยามาให้กินน่ะ
เออนะ ข่อยข้าวออกกับหมู่อยู่ข่อยเลยลืม ยามมื้ออื่นข่อยซื้อมาให้ดอก
คือมีกินเหล้ากินเหล้าไม่อยู่หรอบ่
เออนะเรื่องของข่อย มื้ออื่นข่อยซื้อมาให้กินดอก ข่อยสิไปนอนยามมื้ออื่นข่อยซื้อมาให้ดอก
โอ้ยก็ซะแม่นเนาะลูกเอ้ย เงินไปกูก็บ่ได้กินยาย้อนดอก
จ๋า
เนี่ย
มึงมีเงินให้กูยืมจักพันก่อนบ่ เดี๋ยวมื้ออื่นกูสิคืน
มึงเสียไปหยัง เงินเก่าสามพันก็ทันได้คืนกูอยู่เด้
เออนะ จังถ้าคืนพร้อมกันทีเดียว กูสิเอาไปซื้อยามังกรดำให้แม่กูกิน กูเอาเงินเล่าไปเมื่อวานนี่ไปกินเหล้ามาเหรอ
เออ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  คืนกูอีหลีเด้อมื้ออื่นน่ะ
เออนะ
มื้อคืนกูนำทวงหอนเฮียนเลยเด้ อ่ะเนี่ย
ขอบใจเด้อ
อืม
ไปเจ้าของ ไปกินสตาร์บัคในเมืองกัน
แต่ได้จากที่รักแต่เขาได้ยังยังอีกบ่เดี๋ยวเขาจะซื้อให้
อยากได้เสือนาฬิกาแขนว่างแห้ง
ได้ได้เดี๋ยวเขาซื้อให้
ไป
แต่ว่ามีขอแม่เด้
หยัง
เหมือนแรงน่ะ ต้องจัดหนักจัดเต็มให้เขาเด้
อืม มันก็อยู่แล้วล่ะเอวเด้งซุมือปวดเอวเบิดแล้วเนี่ย
ไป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 เสียเวลา
เอาไอ้แอน ครับผม
ถ้าเอื้อโดนบ่
โอ้ยบ่โดนดอกเอื้อยใครเป็นเอื้อยนี่ผมให้ผมถ่าทั้งชีวิตผมยังถ่าได้เลย
จักเว้าหยังบุ จะแม่นปากหวานคักซะ
ปากหวานแบบนี้อยากลองชิมเบิ่งบ่ล่ะครับ
หมุยจักเว้าอีหยังบุ เขินเด้นี่ อย่ามาเว้าให้เอื้อยมักเด้อ แฮ่งบ่เคยมีผู้ใดมาเว้าจั่งซี้กับเอื้อยจักเทื่ออยู่
อืมแม่นบ่น้อบ่แม่นผู้บ่าวบักหลายพู้นติแฮ่งมีแต่คนว่ากะเทยนี่ส่วนมากสิเจ้าชู้เดะครับ แม่นบ่
โอ้ย มันก็บ่ทุกคนดอก
เอ้อ เอื้อย ที่นี่บัดทีนี้ผมอาจจะบ่ได้ทักหานะ โทรศัพท์ผมมันร้างแหม
เอ้า อีหลีติ
แม่นครับ เงินสิซื้อยังบ่มีเลย <sighs>
เออ เดี๋ยวเอื้อยสิซื้อให้
อุ๊ยบ่เป็นหยังดอกครับ ราคามันแพงผมเกรงใจ
บ่ต้องเกรงใจเอื้อยดอก อ้ายสิซื้อให้ใหม่
อีหลีบ่ครับ เอื้อยคือน่ารักแท้
แม่น
ผมสิแล้วผมสิตอบแทนเอื้อยจั่งใดดีนี่ครับ
บ่ต้องตอบแทนเอื้อยดอก
โอ๊ยบ่เป็นหยังครับ คันเอื้อยซื้อโทรศัพท์ให้ผมใหม่อีหลี ผมเต็มใจที่จะตอบแทนเอื้อยทั้งตัวและหัวใจของผมเลยครับ
เป็นจั่งใดยายงวดนี้เจ้าได้เลขมาไป
บ่บ่ทันมีตัวใดอยู่มึงมีตัวใดล่ะ
เฮ้ย ข่อยได้มาแล้วเด้หาสี่หรือสี่หาอิหยังนี่ล่ะ
โอ
เขาว่ามาน่ะ
้
แม่ข้อยกลับมาแล้ว
เอ้ามาเลยติละ
เอานี่ยามังกรดำ เอาไปกิน
จังสี่นี่แม่แม่ให้เงินไปยามใดแล้วบ่ได้มากินจักเทื่อ
อืมนี่บ่
เพื่อสิได้กิน
นี่บ่ยามังกรดำที่เขาว่ามันดีๆนะ
แม่น
อือว่าแต่มันแก่อิหยังได้ล่ะนี่ยายข่อยเห็นไทบ้านเขากินกันหลายๆแหม
มันแก้ปวดหลังปวดเอวปวดเส้นปวดเอ็นเนี่ยตอนแรกข้อยก็เห็นตาแสงคนข้างบ้านแล้วซื้อมากินกินบ่โดนกินบ่โดนข้อยก็เห็นแล้วยางได้ไปมาได้ตามปกติเลยข้อยก็เรียกว่าเออให้อีแอนไปซื้อมาให้นี่ละ
โอ้ย
ดีอยู่ดีหลายๆเลยดีบักคัก
จ้า สะพอยข่อยเห็นคนเขากินกันหลายๆล่ะแม่เนาะพอดีล่ะข่อยสิไปซื้อให้อีพ่ออยู่เฮือนกินเราก็จมปวดหลังปวดขาปวดเอวอีหยังของเราจังซี่ล่ะว่าแต่อันยาเนี่ยมันไปซื้อมาแต่ไสล่ะอันละ
นำบ้านเรานี่ล่ะจ้าเอื้อย เพิ่นเป็นตัวแทนจำหน่าย
อืมอุ้ยยายเจ้าก็จังแม่นได้ลูกดีคักเนาะมีลูกเป็นกระเทยก็จังแม่นดีคักฮู้จักความบักคักเนาะปิตาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่กุ้มให้
ดีอยู่
ฮู้จักความซะสั่นนี่ข่อยละอยากมีลูกกระเทยคือเจ้าให้ปิตาได้ย้อนเนาะ
ดีอยู่ เออกับมีมันเนี่ยล่ะได้หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำหาแรงหาง่ายสู้แม่กิน
จ้า
อืม
เออ แม่ ข้อยไปนึ่งข้าวก่อนเด้อ
เออไปลูกก็พ่อได้เพิงมันนั่นล่ะ
อุ้ยวาสนาเจ้า
แม่แอนอยู่บอ
บ่ลูกอีแอนมันบ่อยู่มีหยังล่ะ
หนูมาทวงเงินน่ะมาไปยืมเงินตาโดดแล้วบ่ยอมจ่ายนี่
เอ้า นี่อีหยังมันไปยืมตะเหิงล่ะ
มันไปยืมหลายเทื่อแล้ว รวมๆกับสี่พันแล้วนี่
สี่พัน
แม่น
ปาด มันเอาเงินไปเฮ็ดอีหยังหลายแท้คือบ่เห็นมันเว้าหยังให้แม่ฟัง
ได้ข่าวว่าไปซื้อโทรศัพท์เป๋ผู้ชาย หนีบ่จ่ายนี่เขามีก็ไปเป๋ผู้ชายแท้
อันนี้แม่ก็บ่ฮู้นำเด้อ
บ่หูกะสร้าง จะได้อะเจ้าก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่ามันน่ะเป็นลูกเจ้า จะได้น่ะหนูก็ต้องได้เงินคืนล่ะบ่ยอมคือกัน
เออเออใจใจเย็นๆก่อนลูกใจเย็นๆก่อน
สิมาใจเย็นนี่หยังมันเย็นบ่ได้หรอล่ะ มีเงินไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ผู้ชายแต่บ่มีเงินจ่ายหนี้เนี่ยหมายความว่าจังใดนี่
เอาจังสี่ลูกเอาจังสี่ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวแม่พ่อมีทองอยู่เครื่องสลึงเดี๋ยวแม่จะเอามาใส่หนี้แทนเด้อ
จ้าก็ได้ยะสนะ จะมีอีหลีบ่
ผู้ใดมันมาเอาของกูไปใส่ โอ้ กูคือว่ามันกูเอาไว้นี้แล้วผู้ใดมาเอาของกูไปใส่นี่ อืม เอาหยังไปใส่หนี้เขา ก็ต้องนั่งท่าโอ้ย ของกูก็หาบ่เห็น
สา เอามาแม่ท้องน่ะ
แม่ไปหาแล้วมันหาบ่เห็นเจ้าผู้ใดเอาของแม่ไปใส่
เจ้าสิมาเล่นตลกกับข่อยติ เจ้าสิตัวซอยลูกเจ้าแม่นบ่
บ่แม่บ่ได้ตั๋วแม่หาบ่เห็นอีหลี
อิหยังกัน เกิดหยังขึ้น
เอาเงินกูขึ้นมาแหม่แต่ว่าสิยืมมือเดียวนี่มันหลายมือแล้วเด้
เอากะกูบ่หันมีเนาะ
แอน ทองแม่อยู่ในตู้น่ะผู้ใดเอาของแม่ไป
โอ้ยทองอีหยังข่อยบ่ฮู้เรื่องดอกข่อยบ่ได้เอาไป
บ่ฮู้บ่ได้มึงต้องฮู้มึงนี่ล่ะเป็นผู้เอาของกูไปอ่ะแม่นมึงคักๆล่ะเอาของกูไปมึงบ่เอาทองกูไปมึงจะเอาเงินมาจากไสไปซื้อโทรศัพท์ให้ผู้ชาย
เออ
โอ้ย
แมนมึงก็ใส่มาเปย์ผู้ชาย
บ่ มึงไปหยังก็เห็นกับกูจังสิเออแม่ไปหาแล้วมันบ่เห็นมึงเอาของแม่ไปเตะ
โอ้ย สิมาท้องหยังข่อยบ่ฮู้เรื่อง
มึงนั่นล่ะเอาของแม่ไปอ่ะ
โอ้ย
มาดมีเงินมีเงินใส่หนีนะมึงเนาะ
โหมากกูละศูนย์มึงไปหยังก็เห็นกับกูได้แท้เหรอ มึงไปหยังทำไมคือโพดแท้
ข่อยสิเฮ็ดหยังมันก็เป็นสีของข่อย ทองมันก็ทองข่อยน้ำหน้านังเจ้าสิมีปัญญาใส่สื่อทองมาใส่ทองใส่น้ำมันก็ของข่อยข่อยมีสิทธิ์จะไปเฮ็ดหยังก็ได้ น้ำหน้าจังเจ้านี่สิไปเฮ็ดไห้เฮ็ดได้เฮ็ดเวียกก็ยังมึงมีปัญญาสิไปเลย
โอ้ยลูกทัวเอ้
คันเป็นไปได้เด้อ
ย
ข่อยบ่อยากเกิดมาเป็นโลกคนจนนังเจ้า จำไว้
เออ
แม่
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อ บ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสู่บาดย่างอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่นคิดนำ
เมียก็กูได้แต่น้อยแอนเอ้ย
นะคุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกข้างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้ที่ยังแต่พ่อขาดแม่มีสุอย่างแท้แท้แต่ขาดผู้ซื่นสม ลูกอยากให้แม่ซื่นสมคือทอดเด แม่อยู่มองใดลูกอยากตอบแทนพระคุณอีแม่หายังเทียมทอบ่ได้ดอกเด้อ ยกมือใส่หัวขอโทษสุอย่างที่ลูกเคยเฮ็ดให้แม่เสียใจ เสื้อผ้าจนเก่าลูกบ่เคยเปลี่ยนซื้อให้แม่ใส่ แนวอยู่แนวอยากที่เจ้าจมหา มื้อนี้ได้ปากทูบเอิ้นใส่ แม่เอ้ยมาเด้อกินข้าว อย่าปล่อยจนเห็นโลงศพจังลังเด้อน้ำตาข้าแต่ก่อนแต่เกียตอนแม่อยู่นำบ่เคยเป่าเคยป้อนดูแลตอนเพิ่นป่วย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ครับพี่แอน
นาดเจ้าของอยู่ไส
อยู่บ้านครับตอนนี้
นาดออกมาหาแอนได้บ่ แอนมีเรื่องบ่สำบายใจอยากเว้านำ
อัน ตอนนี้บ่ครับ คันตอนนี้บ่ว่างเลยแหมเอื้อย พอดีว่าต้องไปเฮ็ดธุระให้แม่ต่อครับ มื้อหลังได้บ่ครับ
อ๋อ คันซั้นก็บ่เป็นหยัง
เคยเฮ็ดให้แม่เสียใจ เสื้อผ้าจนเก่าลูกบ่เคยเปลี่ยนซื้อให้ แม่ใส่ แนวอยู่แนวยากที่เจ้าจมหา มื้อนี้ลูกได้ปากธูปเอิ้นใส่ แม่เอ้ยมาเด้อกินข้าว วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อบ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสู่บาปยางอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่นคิดนำ คุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้ที่ยังแต่พอขาดแม่มีสุอย่างแท้แท้แต่ขาดผู้ซื่นสม ลูกอยากให้แม่ซื่นสมคือทอดเด แม่อยู่มองใดลูกอยากตอบแทนพระคุณอีแม่หายังเทียมทอบ่ได้ดอกเด้อ ยกมือใส่หัวขอโทษสุอย่างที่ลูกเคยเฮ็ดให้แม่เสียใจ เสื้อผ้าจนเก่าลูกบ่เคยเปลี่ยนซื้อให้ แม่ใส่ แนวอยู่แนวยากที่เจ้าจมหา มื้อนี้ได้ปากธูปเอิ้นใส่ แม่เอ้ยมาเด้อกินข้าว อย่าปล่อยจนเห็นโลงศพจังลังเด้อน้ำตาข้าแต่ก่อนแต่เกียตอนแม่อยู่นำบ่เคยเป่าเคยป้อนดูแลตอนเพิ่นป่วยขาดแม่มื้อนี้ลูกพันอยากเฮ็ดน้ำอีแม่ลูกอยากเฮ็ดน้ำ คือทอดเด้
เมื่อมีอาการปวดอย่าลืมนึกถึงมังกรดำ อาการปวดแค่เรื่องขำๆมังกรดำเอาอยู่